จะเป็นช่างทำรถใน My Summer Car ทั้งการหยิบของการใช้เครื่องมือต่างๆ และการใช้ชีวิตให้อยู่รอดได้จะเริ่มยังไงไปดูกันเลย อย่างแรกที่เราต้องคุ้นชินกับมันให้มากที่สุดคือกล่องเครื่องมือครับ โดยเราจะได้มาตั้งแต่เริ่มเกมเลย ไม่ต้องไปหาซื้อใช้ประกอบรถได้ทั้งคัน วิธีใช้ไม่มีอะไรมากกดเลือกไปที่ประแจหรือไขควงที่เราต้องการจะใช้ได้เลย แต่ก่อนจะหยิบได้เราต้องเปลี่ยนเป็นโหมดเครื่องมือครับคือการกดเลข สอง บนคีย์บอร์ดจะมีสัญลักษณ์รูปเครื่องมือขึ้นมาแบบนี้แปลว่าเราจะหยิบใช้เครื่องมือได้ครับซึ่งถ้าเราไม่ได้อยู่ในโหมดเครื่องมือจะกลายเป็นการหยิบกล่องเครื่องมือขึ้นมาทั้งกล่องวิธีกลับไปโหมดหยิบสิ่งของก็ง่ายๆแค่กดเลขหนึ่งบนคีย์บอร์ดตรงนี้แนะนำฝึกให้ชินระหว่างการสลับสองโหมดนี้ตามการใช้งานจะช่วยประหยัดเวลาไปได้ครับวิธีขันน็อตเข้าออกในเกมนี้จะใช้การเลื่อนเมาส์ครับเลื่อนลงจะเป็นการขันออกเลื่อนขึ้นจะเป็นการขันเข้าเช่นเดียวกับการเปิดฝาหรือปิดฝาหม้อน้ำต่อมามาดูแถบแสดงสถานะของตัวเราจะมีทั้งความกระหายน้ำความหิวความเครียดความสกปรกความเหนื่อยและอีกข้อที่ผมเพิ่งเคยเจอสำหรับเกมทำรถคือเราจะมีการปวดฉี่ครับสำหรับผมตั้งแต่เล่นมาเกมนี้เกมแรกเลยที่ต้องไปฉี่เราสามารถฉี่ได้โดยการกดปุ่ม P บนคีย์บอร์ดในแต่ละแถบถ้าค่าสถานะเต็มจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเราต้องรีบแก้ไขวิธีแก้ไขไม่ยากครับกระหายน้ำก็ไปดื่มน้ำจะเป็นเครื่องดื่มแบบไหนก็ได้จะลดค่าความกระหายได้ทั้งหมดแต่ค่าความปวดฉี่ก็จะเพิ่มขึ้นแทนครับค่าความหิวก็ตรงตัวเลยหาซื้ออาหารได้ที่ร้านค้าจากนั้นก็กินอาหารได้โดยการกดปุ่ม F เวลากินอาหารค่าความกระหายน้ำก็จะขยับขึ้นตามต่อมาความเครียดจะมีวิธีระบายหลายแบบที่ผมแนะนำเลยคือการระบายผ่านทางคำพูดของตัวละครโดยการกดปุ่ม I บนคีย์บอร์ดและการเข้าห้องซาวน่าในบ้านของเราครับวิธีนี้ง่ายและไม่มีผลกระทบตามมาสองอย่างสุดท้ายคือแถบแสดงค่าความสกปรกและความเหนื่อยวิธีแก้ก็แค่ไปอาบน้ำส่วนความเหนื่อยแก้ได้ด้วยการนอนหลับโดยการกดปุ่ม F ที่ที่นอนของเราครับบางสถานะอย่างเช่นความหิวถ้าเราไม่แก้ไขเราจะถึงขั้นย้ายเซิร์ฟเวอร์ไปเกิดใหม่ได้เลยอย่างสุดท้ายที่จะแนะนำในวันนี้คือเวลาทำรถให้เอากล่องเครื่องมือมาไว้ใกล้ตัวให้มากที่สุดครับเพราะช่วงแรกเราจะต้องวุ่นอยู่กับการเดาเบอร์ประแจให้ตรงกับน็อตของแต่ละชิ้นส่วนการเอาไว้ใกล้ๆจะทำให้หยิบเปลี่ยนได้เลยไม่ต้องเดินไปเดินมาสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้ครับคลิปหน้าอยากให้ Cmulator แนะนำอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยอ่านทุกคอมเมนต์ครับ